พาท่านผู้ชมไปก้าวสู่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการปิโตรเลียมในประเทศไทยกันค่ะ เข้าสู่ระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตนะคะ หลังจากที่ใช้ระบบสัมปทานมายาวนานค่ะ ท่านผู้ชมคะ แหล่งก๊าซเอราวัณและแหล่งก๊าซบงกชนะคะ เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ทางพลังงานของประเทศไทยค่ะ มีกำลังการผลิตก๊าซธรรมชาตินะคะถึง 60% ของการผลิตก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.นะคะ ได้เข้าเป็นผู้ดำเนินการทั้ง2โครงการนี้ค่ะ แล้วก็จะเดินหน้าเร่งผลิตก๊าซธรรมชาติรองรับความต้องการใช้ในประเทศค่ะ คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุล CEO ของปตท.สผ.บอกว่าปตท.สผ.ได้เข้าดำเนินโครงการ G1/61 และโครงการ G2/61 ภายใต้สัญญาแบ่งปันผลผลิตเป็นวันแรกเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ การเปลี่ยนผู้ดำเนินการมาเป็นปตท.สผ.สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยค่ะ โครงการ G1/61 และโครงการ G2/61 มีแหล่งปิโตรเลียมหลักก็คือแหล่งเอราวัณ ปลาทอง สตูล และฟูนาน ส่วนโครงการ G2/61 คือแหล่งบงกชค่ะ ทั้งสองโครงการนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ทางพลังงานของประเทศไทย ซึ่งตามสัญญาแบ่งปันผลผลิตแล้วนะคะ โครงการ G1/61 จะมีศักยภาพในการผลิตก๊าซธรรมชาติได้ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ส่วนโครงการ G2/61 จะมีศักยภาพในการผลิตที่ 700 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
อย่างไรก็ตามสำหรับโครงการ G1/61 ปตท.สผ.รับช่วงต่อจากผู้รับสัมปทานเดิมผลิตไว้ในวันสิ้นสุดสัมปทานอยู่ที่ 376 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
ท่านผู้ชมคะ ปตท.สผ.จะเร่งดำเนินงานนะคะเพื่อเพิ่มการผลิตก๊าซธรรมชาติของโครงการ G1/61 นะคะโดยจะติดตั้งแท่นหลุมผลิตจำนวน 8 แท่น วางท่อใต้ทะเลนะคะเพื่อส่งก๊าซธรรมชาติ รวมถึงเจาะหลุมผลิตอีก 183 หลุมค่ะและจัดหาแท่นเพิ่มนะคะอีก 2 แท่นค่ะเพื่อเจาะหลุมผลิตเพิ่มเติมจากแผนเดิมอีก 52 หลุมด้วยกันค่ะ รวมทั้งจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์การผลิตและระบบต่างๆนะคะเพื่อความพร้อมสำหรับการเพิ่มอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติให้ได้ตามสัญญารองรับความต้องการใช้พลังงานและสร้างความมั่นคงพลังงานให้กับประเทศค่ะ